สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
สรุปราคาทองวันนี้ 2 มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หลังเช้านี้ สมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองครั้งที่ หนึ่ง เปิดตลาด เมื่อเวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์สี่ นาที ปรับตัวขึ้นแรง ห้าร้อย บาท สู่บริเวณ หกหมื่นห้าพันห้าสิบ บาท โดยตลอดทั้งวัน ราคาทองปรับทั้งหมด เก้า ครั้ง รวมแล้วปรับขึ้น เจ็ดร้อย บาท ส่งผลให้ราคาทองล่าสุดอยู่ที่ ทองรูปพรรณขายออกบาทละ หกหมื่นหกพันห้าสิบ บาท ฐานภาษีบาทละ หกหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบสามจุดเก้าสอง ทองแท่ง ขายออกบาทละ หกหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท รับซื้อบาทละ หกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ